อยากรวยเร็วจะต้องทำในสามสิ่งนี้ สิ่งแรกนะครับ ก็คือ การแบ่งเงินเป็นสามกองเนาะนะครับ ก็คือ สิ่งสามสิ่งนี้ก็คือการแบ่งกองเงินนั่นแหละนะครับ กองกองที่หนึ่งนะครับ ให้เราแบ่งออกมา ทำเป็นเงินออม นะครับ เงินออมในที่นี้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องฝาก นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องฝากเสมอไปนะ หมายถึงว่าอะไรครับ ฝากทับฝากธนาคารอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในรูปแบบนั้นเสมอไปนะครับ บางคนนะครับ เอาไปซื้อสลากออมสินก็ได้นะ หรือบางคนนะครับ เอาไปทำ ประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นการออมเงินเหมือนกันนะ เพราะว่า ในประกันชีวิตเนาะเขาก็จะมีสัญญานะห้าปีสิบปียี่สิบปีอะไรต่างๆนะครับ เนาะก็และตอนนี้ครับที่มาแรงนะก็จะเป็นประกันควบการลงทุนนะ เรียกว่า Unit Link นะครับอ่านี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ผลตอบแทนก็ อ่าเป็นที่น่าพอใจในในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำด้วยนะครับ อ่าในเมื่อเราแบ่ง เงินนะครับ ก้อนแรกเป็นเงินออมแล้วนะครับ ก้อนที่สองนะครับ ก็คือเป็นเงินจากความสามารถของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเงินเดือน โอ ที Part Time นะครับ จ็อบเล็ก จ็อบน้อยต่างๆ อันเนี้ยถือว่าเป็นเงินจากความสามารถของเรานะครับ ซึ่ง เงินตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ หลักๆเลยนะ เอาไว้ใช้จ่าย fixed cost นะครับ หรือเป็น รายรายจ่ายประจำเดือนของเรานะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละนะครับ เราก็สามารถที่จะ แบ่งนะครับ มาเป็นเงินออมได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะ ถ้าอยากจะรวยเร็วนะครับ ต้องแบ่งเงินมาในตัวนี้นะครับ ก็คือการลงทุนนะ การลงทุนนะ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เลือก ที่ จริตของเราชอบและเลือกที่ปัจเจกของเรานะ บางคนนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่หน่อยนะ ก็ชอบไปทางคริปโตเคอเรนซีนะครับ บางคนโอ้ยฉันไม่ชอบคริปโตคริปโตเลยนะ ไม่อยากจะดูกราฟนะครับ ก็ไปทาง กองทุนร่วมนะครับ หรือไปทาง บางคนบอกฉันฉันชอบดูกราฟนะ ฉันเป็นสายหุ้น ฉันสายเทรดนะครับ ก็ไปทางหุ้นนะครับ อ่ะ ไม่มีไม่มี หลักสูตรตายตัวนะ มันอยู่ที่ความชอบและจริตล้วนๆครับ บางคนนะครับ อ่า บางคนอาจจะได้บำเหน็จบำนาญหรือว่าได้อ่าเงินมาสักก้อนหนึ่งก็ไปทำอสังหาปล่อยเช่า หรือว่าไปซื้อที่อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นการลงทุนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เรานะ รวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นชัยในบั้นปลายหรือว่าในที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ นอกจากเราจะมีเงินออมแล้วนะครับ เราก็ยังจะมีเงินลงทุนนะ ซึ่งมันจะสามารถต่อยอดเงินของเราได้นะครับ เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ สามส่วนนี้นะครับ จะทำให้เรารวยเร็วขึ้นก็จะมีนะครับ การแบ่งเงินออมนะครับ แล้วก็เงินจากความสามารถของเรานะครับ ถ้าตอนนี้เรามีแค่หนึ่งนะ อาจจะหาเพิ่มนะครับ อาจจะเพิ่มนะ อาจจะเป็นเพิ่มทำ โอ ที เพิ่มหรือว่าทำงานพิเศษเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะตามความสามารถของเรานะครับ และข้อที่สามครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เป็นการลงทุน แต่เราจะต้องทำใจไว้ก่อนนะครับ ว่าก้อนนี้ถ้าหากว่าการลงทุนมันมันผิดพลาดนะครับ มันก็จะไม่กระทบ กับ ชีวิตความเป็นอยู่ของของเราในแต่ละวันนะ ตัวนี้นะครับก็ศึกษา นิดนึงนะครับ เอาละครับ ก็ นะครับใครที่ เห็นว่าคลิปนี้ไปมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กับเพจ วางแผนการเงินพาสิรินะครับ ก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้ทุกวันนะครับ อย่าลืมนะติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ